สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนพบกับผมอีกเช่นเคยกับออฟถนัดศักดิ์นะครับ ก็ได้จะเป็นงานเดินโค้งเต็มหลังนะครับเป็นงานแก้ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ชมกันว่าวันนี้จะแก้เป็นในรูปแบบไหนนะครับ ก็เป็นน้องมาจาก อยุธยาบางปะอินนะครับ ได้ติดต่อเข้ามานะครับ ก็เห็นผลงานแล้วก็ชื่นชอบ นะครับ ก็สมัครใจเข้ามาสักกับเราก็เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินลอกลายแล้วก็เดินเส้นเต็มหลังกันเลยว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่าง ไม่ใช่ช่างเดี๋ยวไม่เอาไม่ชอบเป็นคนสักกันเองบ้านๆนะครับ ผู้ที่สมัครใจมาสักก็ฝาก ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับงานสักเดินโครงเต็มหลังรอบแรกเรียบร้อยก็ กำลังรอการลอกลายก็เดี๋ยวรับชมในการลอกลาย อันนี้ก็เป็นแบบที่จะลอกลงไปบนหลังนะครับ ที่น้องก็ได้เตรียมมานะครับ ก็ เป็นแบบที่น้องเขาเลือกมานะครับ เป็นงานแก้ จะเป็นยัน ครับเห็นหรือเปล่าไม่รู้มันทำไมกล้องมันไม่โฟกัสเลยวะ มันจะเป็นยันเห็นไหมเดี๋ยวเรามาตกแต่งลายลงไป ก็รอติดตามชมเดี๋ยว ลอกลายลอกลายก่อนพูดผิดอีกแล้ว ก็ตอนนี้เป็นการลอกลายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วาดตกแต่งต่อเติมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆ
นี่นะครับ ก็อันนี้เป็นยันที่จะต้องคงไว้ให้เป็นแบบเดิมนะครับ แล้วก็มาตกแต่งใส่ให้มันอยู่กลางดอกไม้อะไรให้มันดูแบบ ดูดีกว่าเดิมนะ ก็นี่ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลุยในการเดินเส้นนะครับ วันนี้จะใช้14 14 RM แล้วก็17เบอร์7กับ14เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันต่อไป ตอนนี้ก็ถึงการเดินเส้นมาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ เหลืออีกสิ่งหนึ่งก็อันนี้เราเป็นเบอร์14ล้วนๆเลยนะครับตอนแรกว่าจะเอาเบอร์7ด้วย อันนี้ดูแล้วเอาเป็นเบอร์14ล้วนๆไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเบอร์11เอ้ยเบอร์7มดพูดผิดบ่อยจังวะมาลงเก็บพวกไอ้ขอบปากอันนี้บางๆเอาเนาะ ก็ไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ถือว่านิ่งนะครับ เตรียมตัวมาพร้อมนะครับ วันนี้ก็ สำหรับการสักครั้งนี้ก็โอเคโอเค เดี๋ยวรอชมต่อไป มาแล้วครับผมหลังจากที่ เดินเส้นไปครึ่งหนึ่งแล้วก็มาต่อตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเดินโครงเต็มหลังรอบแรกนะครับ ลูกค้าจะมาจากบางปะอิน มาไกลหน่อยก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันว่าเส้นออกมาเป็นยังไงพอได้ไหมสำหรับคนสักกันเองบ้านๆนะครับ ก็ สักกันเองบ้านๆนะครับสำหรับคนที่สมัครใจมาสักแล้วก็ชอบในความเจ็บปวดสำหรับงานของผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็เดี๋ยวไปชมกันว่ามันจะออกมาเป็นไงนะ นี่นะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใช้เข็มเบอร์ 14 ในการเดินเส้น ใหญ่ แล้วก็เบอร์ 7นะครับในการตัดเส้นเล็กนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขา จะไม่แก้นะครับ ก็เอาไว้อย่างนี้ อันนี้ก็เอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มเติมไปด้านหลังก็ ถือว่าดูดี เป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่านิ่งด้วยนะครับ ก็ความอดทนใช้ได้เลยนะครับ อย่างนี้เจอกันอีกยาว ครับ ในการลงสีรอบต่อไปก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อน